ในโลกที่ธุรกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้บริโภคและธุรกิจต่างก็ต้องปรับตัวตาม เราทุกคนต่างต้องการสินค้าและบริการที่สามารถช่วยให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เหมือนกับแบรนด์ของเราที่พัฒนาทั้งตัว Product และ Packaging เพื่อช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และสร้างความแตกต่างให้กับซาลาเปาที่พวกเราได้ทุ่มเทและตั้งใจสร้างขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์อย่างปลากาย มาผสมผสานกับสูตรลับเฉพาะ ทำให้ได้ซาลาเปาที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาค่ะ
ซาลาเปาไม่ใช่เพียงอาหารที่ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความอบอุ่นที่มอบให้แก่ทุกคนภายใต้สโลแกนที่ว่าซาลาเปาที่ดีต้องมั่งเปา
วันนี้พวกเราขอเชิญทุกท่าน ร่วมสัมผัสกับประสบการณ์ความอร่อยที่แตกต่างจากซาลาเปาที่ทุกท่านเคยลิ้มลอง ขอแนะนำให้รู้จักกับมั่งเปาซาลาเปาที่ใส่ใจทุกขั้นตอน
มั่งเปาเป็นซาลาเปาสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพ เป็นของฝากจากนครสวรรค์ แป้งเหนียวนุ่ม ไส้หนา ตัวแป้งทำจากแป้งโฮลวีตไม่ผ่านการฟอกสี มีคุณค่าทางโภชนาการสูง การจะทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น จะต้องทำกลยุทธ์ทางการตลาดให้ดี ซึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดประกอบไปด้วย สี่ พี ซึ่ง P ที่สำคัญที่สุดคือ P Product ผลิตภัณฑ์และสินค้าหรือบริการ คือสิ่งที่จำเป็นหรือถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคและแก้ไขปัญหา การพัฒนาผลิตภัณฑ์จึงจำเป็นจะต้องวิเคราะห์องค์ประกอบทั้ง ห้า ตัว ผลิตภัณฑ์หลักนะคะ ซาลาเปาเป็นอาหารที่อิ่มท้อง มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ เช่น คาร์โบไฮเดรตนะคะ จากแป้ง โปรตีนจากเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์นะคะ วิตามินและเกลือแร่จากผัก ไขมันนะคะ จากพืชค่ะ รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์นะคะ มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ทันสมัย มีตราสินค้าที่สามารถจดจำได้ง่ายค่ะ
ผลิตภัณฑ์คาดหวัง บรรจุภัณฑ์เปิดใช้งานได้ง่าย สะดวกสบายต่อการพกพา ทั้งยังมีรสชาติที่หลากหลาย รวมถึงเรายังมีช่องทางการชำระเงินที่สะดวกสบายต่อลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการสแกนจ่าย หรือว่าการจ่ายผ่านบัตรเครดิต ผลิตภัณฑ์ขวดแบรนด์มั่งเปาของเราเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาท ส่งฟรีภายในตัวเมืองนครสวรรค์ในระยะทาง สิบ กิโลเมตร พวกเราใช้แป้งโฮลวีตที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเส้นใยอาหาร มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ผ่านการขัดสีหรือว่าฟอกขาว
เมื่อเราพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว จากนั้นก็ต้องพัฒนาบรรจุภัณฑ์ เนื่องจากบรรจุภัณฑ์ทำหน้าที่ปกป้องสินค้าไม่ให้ได้รับความเสียหายระหว่างการขนส่ง รักษาคุณภาพ ป้องกันการเสื่อมสภาพของสินค้า และดึงดูดความสนใจของผู้บริโภค รวมถึงให้ข้อมูลสินค้าและสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ชั้นแรก เป็นกระดาษรูปทรงครึ่งวงกลมมีรอยปะ ด้านข้างสามารถแกะแล้วรับประทานตัวสินค้าได้ทันทีโดยที่ไม่เลอะมือผู้บริโภคเลยค่ะ สอง บรรจุภัณฑ์ชั้นใน มีลักษณะเป็นกล่องกระดาษทรงหกเหลี่ยม แนวยาวมีปลอกด้านนอก หุ้มส่วนตัวฐานที่รองรับบรรจุภัณฑ์ชั้นแรกไว้อีกที เปิดโดยการดึงที่จับทางด้านข้าง สาม บรรจุภัณฑ์ชั้นนอก เป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่ใช้ในการขนส่งและกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคและพ่อค้าคนกลาง